10 อาหารโปรตีนสูงมากกว่าไข่ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนยอดนิยมและหาได้ง่าย ไข่ขนาดใหญ่ 1 ฟองมีโปรตีน 6.3 กรัม ซึ่ง 13% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ อย่างไรก็ตามยังมีอาหารอื่นๆ ที่มีโปรตีนต่อ 1 หน่วยบริโภคที่มากกว่าไข่ ซึ่งทุกคนทราบกันดีนะคะว่าโปรตีนเป็นหนึ่งในสารอาหารที่สำคัญที่สุด ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรง และผลิตฮอร์โมน เพื่อสร้างและรักษากระดูกและมวลกล้ามเนื้อ อาหารที่มีโปรตีนสูงยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่ม ซึ่งดีต่อการควบคุมน้ำหนัก ปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวันคือ 50 กรัมต่อวันค่ะ โดยอ้างอิงจากอาหารทั้งหมด 2,000 แคลอรี่ ปริมาณโปรตีนที่คุณต้องการขึ้นอยู่กับอายุน้ำหนักและระดับกิจกรรมของคุณนะคะ และอาหารที่มีโปรตีนสูงกว่าไข่ทั้ง 10 ชนิดมีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออกไก่ค่ะ อกไก่ปรุงสุกขนาด 3 ออนซ์หรือขนาดประมาณสำรับไพ่นะคะ จะให้โปรตีน 23.8 กรัมค่ะ อกไก่เป็นโปรตีนไม่ติดมันยอดนิยม แคลอรี่ส่วนใหญ่มาจากโปรตีน นอกจากนี้ยังเป็นโปรตีนสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่ามีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง 9 ชนิดที่คุณต้องการ อกไก่อยู่ในกลุ่มอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B ซีลีเนียม และโคลีน วิตามิน B เปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน ในขณะที่ซีลีเนียมมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่สามารถปกป้องเซลล์ของคุณได้ โคลีนมีความสำคัญต่อการควบคุมอารมณ์ ความจำ และการควบคุมกล้ามเนื้อ มีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงตั้งครรภ์และให้นมบุตร เนื่องจากมีความสำคัญต่อการพัฒนาสมองของเด็กค่ะ โปรตีนชนิดที่ 2 นั่นก็คือถั่วชิกพีค่ะ ถั่วชิกพีปรุงสุก 1 ถ้วยให้โปรตีน 14.5 กรัมนะคะ ถั่วชิกพีหรือถั่วลูกไก่ที่เราเรียกกัน เป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่ยอดเยี่ยมมาก นอกจากนี้นะคะ ยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งสามารถช่วยปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอล ส่งเสริมการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ปรับปรุงการย่อยอาหาร และช่วยให้อิ่มท้อง ถั่วชิกพีอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย รวมถึงแมงกานีส โฟเลต และธาตุเหล็ก แมงกานีสสนับสนุนสุขภาพของกระดูก สุขภาพภูมิคุ้มกัน และการผลิตพลังงาน โฟเลตช่วยในการผลิต DNA ในขณะที่ธาตุเหล็กช่วยนำออกซิเจนจากปอดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ และโปรตีนชนิดที่ 3 นั่นก็คือเนื้อวัวค่ะ เนื้อวัวไม่ติดมันขนาด 3 ออนซ์ให้โปรตีน 23 กรัม เมื่อบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ เนื้อวัวไม่ติดมันนะสามารถเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีได้ นอกจากนี้ยังมีธาตุเหล็กและสังกะสีสูง ซึ่งอาจช่วยสนับสนุนการสมานแผล ปรับปรุงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และลดการอักเสบ โปรตีนที่ดีชนิดที่ 4 นั่นก็คือปลาทูน่าค่ะ ปลาทูน่ากระป๋องชนิดไลท์ขนาด 3 ออนซ์ให้โปรตีน 21.7 กรัมเลยนะคะ ปลาทูน่ามีสารอาหารเช่น กรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ แคลเซียม วิตามินดี วิตามินบี และซีลีเนียม งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการกินโอเมก้า 3 มากขึ้น สามารถช่วยให้หัวใจของคุณมีสุขภาพดี โดยการลดคอเลสเตอรอล ความดันโลหิต และตัวบ่งชี้การอักเสบ ปลาทูน่ากระป๋องเป็นวิธีที่สะดวกและราคาไม่แพงในการรับสารอาหารเหล่านี้ เนื่องจากมีปริมาณปรอท ผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ควรกินปลาทูน่ากระป๋องชนิดไลท์ไม่เกิน 2 กระป๋องต่อสัปดาห์นะคะ และโปรตีนแหล่งที่ 5 นั่นก็คือปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนแอตแลนติกธรรมชาติขนาด 3 ออนซ์มีโปรตีนถึง 16.8 กรัม ปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีไขมันชนิดหนึ่งที่อัดแน่นไปด้วยไขมันโอเมก้า 3 ที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ โปรตีน ธาตุเหล็ก ซีลีเนียม และวิตามิน A ซึ่งสนับสนุนการมองเห็นที่ดีต่อสุขภาพ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นหนึ่งในอาหารไม่กี่ชนิดที่มีวิตามินดีตามธรรมชาติ และโปรตีนชนิดที่ 6 นั่นก็คือควินัวค่ะ ควินัวปรุงสุก 1 ถ้วยให้โปรตีน 8.1 กรัม ควินัวเป็นธัญพืชเต็มเมล็ดที่ปราศจากกลูเตน ซึ่งให้โปรตีน ไฟเบอร์ สารต้านอนุมูลอิสระ และสารอาหารสำคัญต่อสุขภาพที่ดี อุดมไปด้วยควอซิทิน และแคมเฟอรอลเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นสารประกอบของต้านอนุมูลอิสระ 2 ชนิดที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบได้ดี และ 7 ค่ะ ถั่วอัลมอนด์ อัลมอนด์ 1 ออนซ์หรือประมาณ 23 เม็ด มีโปรตีน 6 กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับไข่ 1 ฟองเลยนะคะ อัลมอนด์เป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่สะดวก ไฟเบอร์ และไขมันที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน E แมกนีเซียม และแคลเซียมในปริมาณเล็กน้อย โปรตีนชนิดที่ 8 ค่ะ นั่นก็คือเต้าหู้ เต้าหู้แข็งขนาด 3 ออนซ์ให้โปรตีนถึง 9 กรัมนะคะ เต้าหู้เป็นอาหารเจที่ทำจากนมถั่วเหลือง มีลักษณะเป็นก้อนกดแน่นที่มีระดับความแน่นที่แตกต่างกัน เนื่องจากทำจากถั่วเหลือง เต้าหู้จึงเป็นโปรตีนสมบูรณ์ที่มีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง 9 ชนิด นอกจากนี้ยังมีสารอาหารส่งเสริมสุขภาพอื่นๆ เช่น แคลเซียม วิตามิน A ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระ มาถึงแหล่งที่ 9 ของโปรตีนกันแล้วนะคะ นั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตค่ะ กรีกโยเกิร์ตแบบไม่มีไขมันขนาด 5.3 ออนซ์ ให้โปรตีน 13 กรัม กรีกโยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตที่มีโปรตีนสูง มีเนื้อสัมผัสที่เข้มข้นและครีมแน่น มีรสชาติเปรี้ยวกว่าโยเกิร์ตธรรมดาเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นเพราะวิธีการทำ หลังจากการหมักกรีกโยเกิร์ตจะถูกกรองหลายครั้ง เพื่อกำจัดของเหลวและเวย์ส่วนเกิน ทำให้มีเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มและเป็นครีม สำหรับโปรตีนชนิดที่ 10 นั่นก็คือกุ้งค่ะ กุ้งเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ โปรตีนสูง อุดมไปด้วยวิตามิน B12 และซีลีเนียม วิตามิน B12 มีความสำคัญต่อการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง นอกจากนี้นะคะ กุ้งยังเป็นแหล่งแอสตาแซนทีนที่ดี ซึ่งงานวิจัยแสดงให้เห็นว่ามีพลังต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนซะอีกนะคะ กุ้งปรุงสุกขนาด 3 ออนซ์ให้โปรตีนถึง 25 กรัมค่ะ โดยมีแคลอรี่ไม่ถึง 80 แคลอรี่ ซึ่งมีโปรตีนมากกว่าไข่ประมาณ 4 เท่า โดยที่ปริมาณแคลอรี่ใกล้เคียงกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โปรตีนดีๆ ที่หาทานได้มาแทนไข่ ซึ่งบางคนอาจจะเบื่อไข่แล้ว ลองหยิบโปรตีนเหล่านี้มาทานกันดูค่ะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและมวลกล้ามเนื้อที่ดี และมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ